สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ค่ะ คลิปนี้ก็เอาภาพบรรยากาศที่บ้านสวนอำเภอเดชอุดมมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านเหมือนเดิม นะคะ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้าๆนะคะ เปิดหน้าต่างออกมาแล้ว นี่ค่ะ ก็มาเจอน้องหมานะคะ สุนัขบ้านน้องชายนู่นนะคะ ตัวสีน้ำตาล กำลังวิ่งมานะคะ ตอนเช้าๆก็จะเจอเขาทุกวันเพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่ยอมกลับบ้าน <laughs> นะคะ ไม่ยอมกลับบ้านเนาะ หนึ่งเดือนกับอีก สิบแปด วันนะคะ ที่ท่านนายไมพรมา อยู่ดูแลบ้าน บ้านสวนนะคะ เขากลับบ้านแค่ไม่นานก็กลับมานอนที่กองดินนี้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็อยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ตอนเช้าๆท่านยายไหมพรก็จะ รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ฉีดบริเวณ พื้นที่ ที่เทพื้นหน้าบ้านนะคะ ก็จะเย็นเนาะ เขาจะมาชอบนอนอยู่
หาแม่ก่อนมาแม่ก่อนเร็ว
ตรงหน้าบ้าน นะคะช่วงมีแดดออกมาก็เป็นความน่ารักของน้องหมาเนาะซึ่ง
แม่ก่อนมาหาแม่ก่อนมา แม่ก่อนมาใครเร็วใครเร็วมาหาแม่ก่อนเร็ว
ตอนเล็กๆนะคะ
ใครเร็วใครเร็วเร็ว
ก็เคยเห็นตอนเล็กๆแต่ว่า
มาเร็วเร็วเร็วใครมั่งใครมั่ง
ตอนโตนี่ก็เพิ่งจะเห็นกันตอนโต
มาดูกันเร็ว
แต่ว่ามีความรู้สึกเหมือนเขาจะสนิทกับธัญไมพรมากๆเลยนะคะ
หนึ่ง
น่ารัก
อืม
มากๆก็เลยอยากจะลงคลิปไว้นะคะ พอดีเก็บภาพบรรยากาศมาเยอะมากๆ ก็จะทยอยลง
หยอกกันเลย
ไปด้วยนะคะ ค่ะ มากินข้าวเช้าอิ่มแล้วเนาะ น้องหมาก็กินข้าวอิ่มแล้ว ธัญแม่พรก็พามาเดินชมบรรยากาศข้างๆบ้านนะคะ ตรงนี้รกมากๆเลย ตอนแรกก็มีต้นกระถินเล็กๆนะคะ ก็เลยต้องทำความสะอาดออก แล้วก็ให้น้องชายเขาปรับดินเข้ามาเพื่อเอาไว้ปลูกผักไว้กินในช่วงหน้าฝนนะคะ บริเวณนี้ด้านข้างก็จะมี พุทรา นะคะ พุทรา สามฤดูสองต้นนะคะ ดินข้างๆตรงนี้ยังไม่เคยมาทำคลิปเพราะว่ายังไม่ได้ปรับพื้นที่ดินสิบกองสิบคันรถนะคะ นี่ตรงนี้ก็เคยปลูกฝรั่งกิมจู แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะเอา ผลไม้ชนิดไหนมาปลูกเนาะ เพราะว่าถ้าปลูกก็ต้องดูแลนะคะ ธัญแม่พรไม่ได้อยู่ดูแลบ้านต้นไม้ก็เหลือไม่เยอะ ที่เหลือก็จะเป็นแคบ้านเนี่ยค่ะ แคบ้านเนาะ ซึ่งเขาจะโตไวมากๆเลย ทำกับข้าวได้อร่อยหลากหลายเมนูด้วย เช่นแกงส้ม นึ่งอย่างนี้ หรือว่าลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านคุณแม่นะคะ อันนี้ก็ มะม่วง มะม่วงหิมพานต์นะคะ พันธุ์ของเกษตรนะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ดกมากๆเลย แต่ว่าเก็บเมล็ดพันธุ์มาจากคุณแม่ไม่รู้จะดกหรือเปล่านะคะ ต้องลองดูเนาะ ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกัน แต่ว่าที่เหลือก็เหลืออยู่แค่สองต้น นะคะ แล้วก็ เหลือต้นมอนใหญ่สองต้น มะนาวหนึ่งต้น แล้วก็ มะพร้าวน้ำหอมเหลือสองต้นนะคะ ปลูกไว้หกต้นเนาะ แล้วก็ไผ่เลี้ยงที่เหลือ นะคะ อันนี้ก็มะม่วงเบานะคะ มะม่วงเปรี้ยวเหลืออยู่สองต้นนะคะ ก็กำลังแตกช่อสวยมากๆเลยนะคะ ตอนแรกที่มาก็คือยังไม่มีอะไรเลยเนาะ ต้องมารดน้ำ ค่ะ พอรดน้ำได้สักพักหนึ่งเขาก็เริ่มออกช่อแล้วค่ะ ดีใจมากๆเลยเนาะ ซึ่งเห็นผลผลิตที่เราปลูกไว้นะคะ เริ่มจะได้ทานแล้วนะคะ นี่ก็รั้วบ้านก็จะได้ซ่อมใหม่แล้วสองปี รั้วไม้ไผ่ก็เริ่มพังนะคะ ก็เริ่มเป็นชุมชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วตรงนี้นะคะ เป็นเริ่มเป็นหมู่บ้านอีกแล้วนะคะ เป็นทุ่งนานะคะ แถวๆนี้เนาะ